Indicator ที่ใช้ร่วมกับ Bitcoin แล้วเรียกว่าไม่เคยพลาด มันจะต้องตั้งค่ายังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ indicator นะครับที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า indicator ตัวนี้เนี่ยเมื่อคุณใช้มันร่วมกับ Bitcoin นะครับบอกได้เลยว่ามันยังไม่เคยทำงานพลาดกันเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถตามไปดูที่ลิงก์ด้านบนที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแล้วผมมีข่าวดีอย่างหนึ่งครับที่อยากจะแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะปัจจุบันนี้ครับผมมีทำกลุ่ม LINE Open Chat นะครับตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นตรงนี้เลยนะครับซึ่งกลุ่มทั้ง3กลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับโดยภาพทางซ้ายสุดนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็น1คนนะครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดีอยากจะเอาแนวคิดบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถเข้ามาที่กลุ่มด้านซ้ายนี้กลุ่มตรงกลางที่คุณเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการเงินนะครับรวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกหรือว่ามีผลต่อสินทรัพย์ของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับทองคำหรือว่าอื่นๆและกลุ่มสุดท้ายที่ด้านขวานะครับก็จะพูดถึงหุ้นไทยโดยเฉพาะใครก็ตามที่คุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นมือเก่าแต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือถ้าคุณสนใจอยากสแกนทั้ง3กลุ่มได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับกลุ่มตรงนี้เข้ามาได้ฟรีเลยและอย่างที่ผมได้บอกครับวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ indicator ที่ใช้งานร่วมกับ Bitcoin แล้วไม่เคยพลาดเลยแต่ที่มาที่ไปของคลิปนี้ต้องบอกว่ามันเกิดจากคลิปก่อนที่ผมเคยแปะเอาไว้นะครับแล้วมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลยนะครับทักเข้ามาที่คอมเมนต์เฮ้ย indicator นี้มันจะต้อง set up ค่าอย่างไงนะครับวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับ step by step เลยนะครับและต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดกันเลย
โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Bitcoin นะครับที่เป็น Time Frame Day กันขึ้นมานะครับ ซึ่งอย่างที่เคยได้บอกไปนะว่าในคลิปก่อนเนี่ยผมมีพูดถึง indicator หลักๆนะครับที่ใครหลายๆคนนะครับคุณอาจจะไม่เจอในสิ่งนี้นะ วันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์ในคลิปนี้เลยนะครับ โดยอันดับแรกครับ indicator ที่เรากำลังจะพูดถึงกันนะครับมันคือ indicator ที่มีชื่อว่า Bitcoin 350 DMA นะครับวิธีการที่ง่ายมากๆเลยให้คุณนะครับคลิกไปที่ตำแหน่ง Indicator ตามภาพนี้นะครับแล้วคุณก็คีย์เข้าไปครับ Bitcoin 350 พอคุณคีย์ Bitcoin 350 เข้าไปปุ๊บมันจะโชว์ขึ้นมาครับในส่วนของ Bitcoin 350 DMA ตัวนี้ครับให้คุณกดคลิกเข้ามาเลยนะครับพอคุณกดคลิกเข้ามาปุ๊บแล้วปิดหน้าต่างตัวนี้ออกไปนะคุณจะเห็นว่ามันจะมีเส้นหลากหลายแบบขึ้นมาแบบเต็มไปหมดเลยนะครับสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถ้าคุณยังจดจำได้ผมเคยบอกว่าเราเนี่ยจะใช้แค่บางเส้นเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะครับตามไปดูคลิปก่อนได้เลยนะครับซึ่งผมจะแปะรูปเอาไว้ที่ด้านบนนะสามารถตามไปดูในรายละเอียดของคลิปได้เลยนะครับอันดับแรกเนี่ยถ้าวันนี้นะครับคุณต้องการนะครับที่จะใช้แค่ตัว Bitcoin 350 DMA แต่ว่าไม่ต้องการเส้นสีที่ผมไม่ได้พูดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือให้คุณมาที่ตำแหน่ง setting ตรงนี้นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้ครับพอคุณคลิกเข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นว่าโอ้โหมันมีติ๊กเปิดไว้เต็มเลยนะครับอันดับแรกครับให้คุณตั้งค่าตามภาพนี้ตามปกติเลยถ้าของคุณมันเป็น default ตามนี้ก็ไม่มีปัญหานะส่วนที่2ครับให้คุณมาติ๊กปิดตำแหน่งนี้ครับ show region 111ถึง128 DMA นะครับก็ปิดเลยนะครับคุณสังเกตดีๆนะพอผมติ๊กปิดปุ๊บมันจะมีเส้นบางเส้นหายไปนะครับจากหน้าจอของเรานะจากนั้นเราจะมาติ๊กปิดตรงตำแหน่ง show custom DMA ตรงนี้ที่ range 700นะครับเราติ๊กปิดเลยนะครับแล้วสังเกตที่กราฟนะครับว่าสีอะไรหายไปนะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีบางสีนะครับที่หายไปด้วยเช่นเดียวกันจากนั้นพอคุณเลื่อนลงมาข้างล่างคุณจะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลยให้คุณครับเหลือเฉพาะตำแหน่งนี้ครับ show fib 2 multiply นะครับก็คือเป็นตำแหน่ง Fibonacci นะครับที่2นะครับกับอีกตำแหน่งหนึ่งคือ show fib นะครับหารด้วย 2.414 divider แค่นั้นพอครับที่เหลือติ๊กปิดให้หมดเลยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่ากราฟมันจะหายไปเต็มเลยนะครับในส่วนของ indicator ที่เป็นเส้นๆเนี่ยครับเห็นปะจากนั้นพอคุณได้สิ่งนี้ปุ๊บจบแล้วครับก็จะเป็นตามที่เราต้องการครับคือเห็นเส้นสีขาวเส้นสีแดงเส้นสีส้มและเส้นสีเขียวพอคุณได้แบบนี้ปุ๊บก็กดโอเคได้เลยนะครับซึ่งมันง่ายมากตอนนี้คุณก็จะเห็นว่าคุณก็จะได้ indicator อย่างที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวิธีการใช้งานผมก็เคยบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับถ้าคุณยังจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะทวนให้ในคลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าอันดับแรกผมเคยบอกคุณอย่างชัดเจนว่าทุกครั้งครับที่กราฟของ Bitcoin ครับมันลงมาแตะเส้นสีขาวตรงนี้ครับแนวโน้มตรงนั้นจะมีโอกาสเป็นจุดต่ำสุดแล้วก็จะเกิดการพลิกตัวเกิดขึ้นนี่ครับบริเวณตรงนี้ครับที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตเห็นคุณจะเห็นว่าตำแหน่งนี้มันก็คือเกิดเป็นตำแหน่งที่มาชนเส้นสีขาวนะครับซึ่งการชนเส้นสีขาว2ครั้งเนี่ยให้คุณมองเลยนะว่ามีโอกาสนะที่มันจะเกิดจุดยอดเกิดขึ้น2ครั้งด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้มันไหลขึ้นมา2รอบนั่นเองนะครับซึ่งพอมันไหลขึ้นมา2รอบปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟมันพุ่งขึ้นเห็นไหมแล้วตำแหน่งสูงสุดที่ผมเคยบอกไว้ก็คือเส้นสีส้มตรงนี้ครับตัดทะลุเหนือเส้นสีเขียวบริเวณตรงนั้นจะมีแนวโน้มเป็นตำแหน่งจุดสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้คือตำแหน่งรอบแรกครับที่เกิดจุดสูงสุดเกิดขึ้นนะครับแล้วตรงนี้มันก็ดีดขึ้นมานะครับก็ มาชนที่บริเวณตรงนี้เนาะเส้นสีส้มตัดทะลุเหนือเส้นสีเขียวนะครับตำแหน่งนี้ก็เลยเกิดเป็นตำแหน่งจุดสูงสุดอีก1ครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันก็โอเคนะครับดู make sense นะที่เดิมที่เราเจอตำแหน่งของแท่งเทียนมันมาชนเส้นสีขาว2ครั้งเนาะมันก็เลยดีดตัวขึ้น2ครั้งได้ด้วยเช่นเดียวกันพอมาดูตำแหน่งถัดมาครับคุณจะเห็นว่าบริเวณนี้ครับนี่บริเวณนี้ครับชนเส้นสีขาว1ครั้งเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราเชื่อเลยครับว่ามันจะเกิดการดีดตัวขึ้นไปพอผมซูมเอาปุ๊บนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นว่าจริงด้วยครับมันเกิดการดีดตัวขึ้นไปและคำถามคือมันจะดีดถึงเมื่อไหร่ก็นี่ครับบริเวณที่ตำแหน่งเส้นสีส้มตัดทะลุเหนือเส้นสีขาวคือบริเวณแถวๆนี้เนาะซึ่งก็จะเห็นว่าจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดยอดพอดีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะและนี่คือวิธีการใช้งานของ Indicator Bitcoin 350 DMA พร้อมกับการเซตค่าด้วย
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่า indicator ที่ผมได้โชว์ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นนะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เอามา set up บน tradingview นะครับมัน set up ไม่ได้ยากเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับก็สามารถเอาไปเซตบนเครื่องมือของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องห้ามลืมนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่สำคัญมากที่สุดนอกจากการที่คุณมีเครื่องมือแล้วคือกลยุทธ์ของคุณครับในการลงทุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณตั้งใจจะใช้กลยุทธ์แบบไหนแล้วก็การลงทุนของคุณเนี่ยคุณลงทุนเพื่ออะไรกันแน่ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะครับที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นครับเพื่อเอาไปปรับใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีตลาดทองคำหรือตลาด Forex นะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า FFI นะครับซึ่งในคลาสนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นตั้งแต่ mindset ในการลงทุนไปจนถึงกระบวนการต่างๆในการคัดเลือกหุ้นด้วยเช่นเดียวกันแม้กระทั่งจุดซื้อจุดขายที่สำคัญมากๆที่จะทำให้คุณครับสร้างผลตอบแทนให้เติบโตขึ้นได้ในระยะยาวและที่สำคัญที่สุดคือสร้างเครื่องจักรผลิตเงินให้กับตัวคุณเองจนคุณสามารถพาตัวคุณไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันใครที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้นะครับผมและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบและมีโอกาสไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม